แม่ทุกคนต้องพบเรื่องราวการต่อสู้ในช่วงแรกของการเป็นแม่ ตั้งแต่การนอนหลับไม่เต็มอิ่ม ไปจนถึงการทำความสะอาดของใช้ในบ้าน และงานบ้านที่ไม่มีวันสิ้นสุด แม้ว่าความเป็นแม่จะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่สิ่งดีๆ ที่แม่ไม่เคยขาดคือ คอมมูนิตี้คุณแม่ที่พร้อมอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะภารกิจใดก็ยังคอยช่วยเหลือกัน ผ่านโลกออนไลน์ให้ทุกกิจกรรมง่ายขึ้น ไปจนถึงการสนับสนุนจากครอบครัวและเพื่อนๆอยู่เสมอ เพราะแม่ไม่เคยอยู่ตัวคนเดียว เราเข้าใจและพร้อมเคียงข้างแม่ทุกโมเมนต์